เปิดเพจง่ายๆด้วย ห้า วิธีนะคะ ไม่มีการซับซ้อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดเพจนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ นักศึกษาจะ เอ่อทำไมจะต้องเปิดเพจด้วยนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าเวลาที่เราจะทำช่อง YouTube เนาะ ถ้าสมมติว่าอยู่ๆเราเอ่อไปตัดคลิปลงคลิปวิดีโอใน YouTube หรือเราไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อไปไลฟ์เนาะใน YouTube อะไรเงี้ย โดยการที่ยังไม่มีคนติดตามหรือยังไม่มีคนรู้จักเนี่ยมันก็อาจจะยากนิดนึงนะในการเข้าถึง ฉะนั้นการเปิดเพจกับการมีช่อง YouTube เนี่ยมันจะต้องล้อกันไปด้วยนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเปิดช่อง YouTube ไปแล้วนะคะ ก็คือวิธีการเปิดช่อง YouTube ทำวิธีเปิดช่อง YouTube ง่ายๆ แต่สัปดาห์นี้นะคะ อาจารย์จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดเพจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดเพจง่ายๆแค่ห้าขั้นตอนเองนะคะ แล้วก็เรื่องของการตั้งค่าต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็คงได้ไปดูในคู่มือหรือสไลด์กันอีกทีนึงนะคะ แต่ก่อนอื่นดูตรงนี้ก่อนเลยค่ะ พอเราอันดับแรกนะคะ เราก็จะเข้ามาที่ Facebook ก่อนนะคะ Facebook ส่วนตัวเราก่อนเนาะ สมมตินะ อ่ะ ลองเปิดหน้าใหม่ก็ได้นะคะ เราก็มาที่ Facebook นะคะ เสร็จแล้วก็จะมาตรงหน้านี้เนาะ หน้า Facebook ส่วนตัวของเรานะคะ เสร็จแล้วเมนูซ้ายมือค่ะ เข้าไปที่เพจนะคะ พอเข้าไปที่เพจเนี่ย ถ้าใครที่เคยสร้างเพจก็จะเห็นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยสร้างตรงห้องนี้นะคะ ก็จะว่างหมดนะคะ เราก็มาที่กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ กี่ขั้นตอนแล้วคะ สองขั้นตอนแล้วเนาะ เข้ามาที่ Facebook เข้าไปที่เพจ แล้วก็กดมาเจอหน้านี้นะ ขั้นตอนที่สามก็คือสร้างเพจใหม่ค่ะ เสร็จแล้วเรานะคะก็มาตั้งชื่อเพจเลยนะคะ ช่อง YouTube ของอาจารย์เนี่ยชื่อว่าไอเดียนะคะ แล้วทีนี้ช่องไออ่าเพจ Facebook อาจารย์ก็จะตั้งเป็นชื่อเดียวกันกับ YouTube เลยนะคะ ก็คือชื่อไอเดียนะคะ ไอเดียเนาะ D E เป็น E ใหญ่หมดเลย เอ้ย ตัวใหญ่หมดเลยดีกว่านะ E E แล้วก็ A L นะคะ เสร็จแล้ว Channel เนี่ยส่วนใหญ่จะบังคับให้เป็นตัวเล็กนะคะ อ่า อาจารย์ก็จะพิมพ์คำว่า Channel ลงไปด้วยนะคะ Double N E L นะคะ Channel นะคะ Idea Channel นะคะ เป็นหมวดอาจารย์จะเป็นรายการนะคะ เพราะว่าไอเดียเนี่ยอาจารย์จะเน้นเรื่องของการรายการสัมภาษณ์นะคะ ก็จะเป็นรายการโทรทัศน์นะคะ เป็นเอ่อช่องนะคะ ช่องสำหรับ สำหรับ แบ่งปันนะคะ แบ่งปันไอเดียดีๆนะคะ คือหมายความว่าเอ่อไอเดียในที่นี้หมายความว่าไอเดียในการทำงาน ไอเดียในการทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไอเดียที่เป็นไอเดียที่สร้างสรรค์นะคะ แบ่งปันไอเดียดีๆ ไอเดียที่สร้างสรรค์ดีกว่านะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์เนาะรวมๆ ไอเดียดีๆ ไอเดียที่ไอเดียที่สร้างสรรค์นะคะ สร้างสรรค์ให้กับผู้ชมนะคะ ให้กับผู้ชมนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ keyword นะคะ ของอาจารย์ในในกลุ่มนี้เนาะ อ่ะ ต่อไปก็กดสร้าง เป็นไงคะ ผ่านมาสามขั้นตอนแล้ว ต่อไปขั้นตอนที่สี่อ่ะ อย่างนี้ถือว่าเรียบร้อยนะคะ เราก็บันทึกได้เลยเนาะ แล้วขั้นตอนที่สี่ก็คือเรื่องของการทำโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ เรื่องของการสร้างนะคะ สร้างโปรไฟล์หรือเรื่องถ้าสมมติว่าเขานะคะต้องการที่จะให้เราตั้งค่าตรงนี้เนาะ อันนี้อาจารย์จะปล่อยผ่านก่อนนะ แต่เราสามารถที่จะมาตั้งค่าทีหลังได้ ในเรื่องของเบอร์โทร ถ้าเราต้องการที่จะกรอกเบอร์โทรไปนะคะ เราก็สามารถกรอกได้ แต่อันนี้อาจารย์จะปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่มีเบอร์มือถืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ เราสามารถเพิ่มจำนวนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าตั้งค่าต่างๆได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ แต่ถ้าเราไม่ตั้งค่าทำไง เราก็ติ๊กออกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าภายหลังได้นะคะ ออกไปก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขั้นตอนที่สี่เนี่ย เรามาดูตรงนี้ดีกว่า เรื่องของหน้าปกกับโปรไฟล์ของเรานะคะ อ่าอาจารย์นะคะได้เนาะมีรูปหน้าปกอยู่แล้วนะคะ อาจารย์ก็จะไปเลือกรูปหน้าปกเดียวกันกับที่เป็นช่อง YouTube เลยนะคะ ก็คือเรื่องของ IDEALChannel นะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ออกแบบหรือยังไม่สร้างเนาะสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์แนะนำแล้วเนาะไปที่ canva นะคะ dot com ก็จะมีหน้าปกนะคะของ YouTube ของ Facebook หรือเพจนะคะ สวยๆ เราสามารถออกแบบของเราได้เลยนะคะอันนี้ก็มาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นรูปโปรไฟล์บ้างนะคะ ก็คลิกไปที่ตัวกล้องนะคะ แล้วก็แก้ไขรูปโปรไฟล์นะคะ เราก็ไปอัปโหลดรูปได้เลยนะคะอ่าอาจารย์ก็จะเอาโลโก้ช่องมาใส่นะคะ ก็เป็นอันนี้เป็นอันเดียวกับ YouTube เลยนะคะ อาจารย์ไม่ได้ดัดแปลงเราจะเพิ่มคำอธิบายก็ได้ หรือเราไม่เพิ่มก็ได้นะคะสำหรับอาจารย์จะไม่เพิ่มนะคะอ่าเรียบร้อยระหว่างนี้ก็รอโหลดเนาะเป็นไงคะเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เราก็มีเพจของเราแล้วค่ะ เราจะโปรโมทหรือไม่โปรโมทนะคะ ก็ได้สำหรับเรื่องของเครื่องมือนะคะ การตั้งค่าต่างๆ หรือการแก้ไขข้อมูลเราสามารถที่จะแก้ไขเพิ่มเติมได้เลยในส่วนนี้นะคะอ่าสมมติว่าบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่อยากจะเอาเพจนี้แล้วอะต้องทำยังไงเราก็ไปที่ตั้งค่านะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะลบเพจจะอยู่ข้างล่างสุดเลยค่ะ แล้วก็คลิกไปที่ลบเพจนะคะ เสร็จแล้วก็ คุณจะลบ เพจไอเดียเนี่ยอย่างถาวรเลยใช่ไหมนะคะ เราก็คลิกไปที่ลบนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะถามคุณอีกครั้งนะคะ เราก็กดลบได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการที่จะลบช่องนี้ไหมนะคะอ่าแต่อาจารย์ไม่ลบนะ เพราะอาจารย์ต้องการที่อยากจะสร้างอยู่แล้วนะคะนี้อาจารย์ยกตัวอย่างให้เราดูเนาะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเปิดเพจง่ายๆด้วย ห้า วิธีนะคะ ไม่มีการซับซ้อนเลยนะคะ ครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องมี Facebook ของเราก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเครื่องมือนะคะ ที่คำว่าเพจนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็สร้างเพจใหม่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปตั้งชื่อช่องของเราให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เลือกประเภทนะคะ ว่าเพจของเราเนี่ยจะเป็นการบริการแบบไหนนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปตกแต่งนะคะ หน้าปกกับตั้งโปรไฟล์นะคะ ให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งค่าต่างๆ เราก็สามารถที่จะใส่เบอร์โทรนะคะ หรือว่า ใส่ลิงก์ต่างๆที่อยู่ของเราได้เลยนะคะ ก็สามารถไปตั้งค่าได้เนาะ เดี๋ยววันหน้าจะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันนะคะสำหรับวันนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปเปิดเพจกันนะคะ บ๊ายบาย